วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ แปดสิบ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งพลัง ย้อนสู่ความเรียบง่าย จึงดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข วัฒนธรรมประเพณีดีงาม คือสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ของการอยู่อย่างสงบสุข ปรองดองกับตนเอง และกลมกลืนแสงคลุกเคล้าฝุ่น วัฒนธรรมประเพณีดีงาม สิ่งที่แสดงถึงปกครองประเทศให้ดีสมบูรณ์แบบ ประการที่สี่คือ วัฒนธรรมประเพณีดีงาม ประโยคนี้หมายความว่า กล่าวสำหรับส่วนบุคคลแล้ว การกลมกลืนแสงคลุกเคล้าฝุ่น และคล้อยตามประเพณีท้องถิ่นได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมใด ก็ล้วนปรองดองกับตนเองได้ ดังนั้นไม่ว่าอยู่ที่ใด จึงล้วนมีความรู้สึกว่าเป็นบ้าน เมื่อกล่าวสำหรับส่วนรวม ทุกคนต่างเคารพประเพณี สืบทอดคุณธรรมที่ดีงาม ไม่มีใครก่อกวนความเรียบง่ายของฟ้าดิน ประชาชนต่างพอใจและมีความสุขตามอัตภาพได้ ผู้ที่สามารถมีภาวะจิตที่มีวัฒนธรรมประเพณีดีงามได้ ต้องเป็นผู้มีความรู้สึกที่ผาสุกอย่างเต็มเปี่ยม การฝึกฝนทักษะอย่างวัฒนธรรมประเพณีดีงาม มีความหมายสามด้านดังนี้ ประการแรก อธิบายจากประเพณีที่สืบทอด คำว่าประเพณี จากประโยคที่ว่า วัฒนธรรมประเพณีดีงาม คือสิ่งที่ผ่านกาลเวลากลั่นกรอง ทุกคนเคยชินจนเป็นปกติ และตกลงที่จะปฏิบัติสืบต่อกันมา ประเพณีคือจดหมายของบรรพบุรุษตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ส่งถึงเรา ในนั้นแฝงไว้ด้วยประวัติศาสตร์ของประชาชาติ และการสืบทอดวัฒนธรรม เป็นวิญญาณทางอารยธรรม และเจตนารมณ์ของประเทศ กล่าวได้ว่า หากประเพณีไม่ขาดหายไป วัฒนธรรมประเพณีดีงามของวัฒนธรรมจีนบอกคนรุ่นหลังว่า หนึ่ง มนุษย์คือลูกของฟ้าดิน สรรพสิ่งและมวลชีวิตล้วนเป็นพี่น้องของเรา ต้องเคารพยำเกรงคนรอบข้าง และปกป้องสันติภาพตลอดเวลา วิถีเต๋าไม่นับญาติ มักจะช่วยเหลือคนดี สอง มนุษย์คือลูกของประเทศ ความจงรักภักดีต่อประเทศ พยายามรับผิดชอบภาระหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อประชาชน และหลงเหลือชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ คือเกียรติยศสูงสุดของชีวิต สาม มนุษย์คือลูกของบิดามารดา นับแต่สมัยโบราณ ขุนนางที่ภักดีต้องมาจากครอบครัวของลูกกตัญญู การให้ความเคารพต่อผู้อาวุโส รักผู้น้อย มีสัจจะ ให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่น และรู้รักษาตัวรอด จึงเป็นสุภาพชนที่ผู้คนให้ความเคารพ ไม่ว่ายุคสมัยจะพัฒนาไปอย่างไร คุณธรรมอันดีของบรรพบุรุษไม่มีวันหายไปจากตัว นี่คือวัฒนธรรมประเพณีดีงาม ประการที่สอง อธิบายจากมุมมองของการบริหาร มีสำนวนกล่าวว่า ระยะห่างสิบลี้ ท่วงทำนองต่างกัน ระยะห่างร้อยลี้ ประเพณีต่างกัน เมื่ออาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล ธรรมเนียมประเพณีของแต่ละที่ย่อมแตกต่างกัน ไม่อาจใช้มีดเล่มเดียวตัดแบ่งพื้นที่บริหารอย่างหยาบๆได้ แต่ต้องปรับให้เหมาะสมกับท้องถิ่น และใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ การเปลี่ยนความปรารถนาตามความต้องการของมวลชนเช่นนี้ จึงสามารถแลกความจริงใจมาด้วยความจริงใจได้ ในความเป็นจริง ประเพณีที่สืบทอดมาสามารถเข้าถึงจิตใจคนได้มากกว่าการควบคุมด้วยอำนาจ เพราะในประเพณีมีภูมิปัญญาโบราณ มีการตักเตือนของบรรพบุรุษ และทำให้คนเรามีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของประชาชาติ มักไม่ต้องสอนสั่ง แต่คนเราจะปฏิบัติตามด้วยจิตสำนึก นี่คือเสียงกู่ร้องจากสายเลือด วัฒนธรรมประเพณีดีงาม คือรูปแบบการบริหารระดับสูงมาก ประการที่สาม อธิบายจากมุมมองของการฝึกปฏิบัติ วัฒนธรรมประเพณีดีงาม หมายความว่า แม้ตัวอยู่ในทางโลก แต่ไม่ถูกทางโลกแปดเปื้อน จิตอยู่ท่ามกลางฝุ่น แต่ไม่ตกเป็นฝุ่น การฝึกปฏิบัติไม่ใช่รูปแบบ ไม่แน่ว่าต้องปลีกตัวจากสังคมไปอยู่คนเดียว โลกโลกีที่วุ่นวายนี้ กลับเป็นสถานธรรมที่ดี แต่ต้องสามารถหลุดพ้นจากทางโลกได้ แม้อยู่ทางโลก จึงอยู่นอกเหนือสรรพสิ่งได้ ท่ามกลางเปลวเพลิง ยังเกิดเป็นดอกบัวได้ จึงเป็นการเข้าสู่ความสงบร่มเย็น และอิสระโดยตรง ด้วยเหตุนี้ สำหรับเรื่องความทะยานอยาก อย่าได้ไปแปดเปื้อน เพราะความอยากสะดวกสบายเด็ดขาด ทันทีที่ปล่อยตามใจตัวเอง จะจมลึกลงไปในหล่นโคลน สำหรับเรื่องศีลธรรม อย่าถอยหลัง เพราะกลัวความยากลำบากเด็ดขาด ทันทีที่ถอยหลัง จะเหินห่างจากวิถีที่ถูกต้องไปไกลมากทีเดียว นี่คือการฝึกปฏิบัติ วัฒนธรรมประเพณีดีงามที่แท้จริง ดังนั้นจึงกล่าวว่า วัฒนธรรมประเพณีดีงามนี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ก็แฝงไว้ด้วยสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ของการอยู่อย่างสงบสุข ปรองดองกับตนเอง และกลมกลืนแสง คลุกเคล้าฝุ่น อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสี่ร้อยสิบเก้า